ชิ้นที่ 8 จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้พาราจะอยู่ที่ 550 บาทนะพี่นะ เขาจะเป็นนะคะเนื้อหยกเกล็ดสวยเนาะ จะเป็นเนื้อหยกเกล็ดสวยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาจะคล้ายๆแบบเป็นเนื้อแก้ว เขาเป็นเนื้อแก้วเลยแหละ เนื้อแก้วนะคะ เนื้อหยกเกล็ดสวยเกรด A เกรดพรีเมียมนะพี่นะ พาราเขาก็เลยจะสูงหน่อยเนาะ นี่เลย ชิ้นนี้พาราจะอยู่ที่ 550 ส่วนชิ้นนี้นะคะ พาราจะอยู่ที่ 850 บาทนะพี่นะ โอเคค่ะ ยังไม่โดนได้เลยค่ะคุณพี่ขา ขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ ที่มาสอบถามพูดคุยกับแม่ค้าเนาะ มาต่อนะคะ คุณพี่คะสำหรับนะคะ ชิ้นนี้เลยค่ะ ชิ้นที่ 6 กับชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 6 กับชิ้นที่ 7 แม่ค้าไอ้แม่ค้าอ่ะคุณพี่ยังอยู่กับแม่ค้าอยู่ไหมเอ่ย 1 2 1 2 3 4 5 6 นะคะ นี่เลย 2 ชิ้นนี้ ชิ้นที่ 6 กับชิ้นที่ 7 นะพี่นะ 2 ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูแบบทีละชิ้นเนาะ